ลำดับต่อไปนะคะเพื่อนๆค่ะจะให้ดูนะคะสาวหวานจะให้ดูตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นซิ่นลายซิ่นที่แบบว่าสวยมาก แล้วก็ประดับประดาด้วยดิ้นสีทอง แล้วต่อมานะคะก็จะให้ดูนะคะ เบื้องตีนซิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อนะคะ อันนี้ก็คือมีแค่2หลาแล้วก็มี2ผืนแค่นั้นเองนะคะเนี่ยขนาดผ้า2หลาแล้วก็2ผืน ลวดลายรูปหัวใจนะคะลวดลายรูปหัวใจแล้วก็สลับด้วยลายต่างๆ สวยงามเหมือนพีระมิดเลยนะคะ สวยสวยนะคะตีนหยดลงมานะคะตีนจุกนะคะ พี่น้องเนาะมีแค่2ผืนเท่านั้นใครได้ไปทันก็คือทันนะคะ ใครเนาะจะได้เป็นเจ้าของด้วยนะคะ เห็นบ่นะคะ เอาไปตัดชุดที่สวยมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูนะ เป็นชุดเดรสก็ได้ หรือว่าสินเจ้าสาวก็ได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อเนื้อผ้าอลังการงานสร้างเลยเห็นไหมคะ สวย สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมาก โอ้ยเอาไปประดับประดาทิ้งตัวสวยนะคะ เนื้อผ้าทิ้งตัวสวยนะคะ สิ่งนี้เป็นตรงนะคะ สิ่งนี้เป็นตรงหรือเป็นเดรสก็ได้ หรือเป็นกระโปรงก็ได้นะคะ สิ่งยิบซิบไส้ก็ได้ตะขอใส่ก็ได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อเป็นชุดสินสำเร็จรูปก็ได้นะคะ ความสวยงามงามอลังการเวอร์วังอลังการนะคะ เล่นไฟเล่นแสงดีดีนะคะ แสงไอเป็นสีประกายดีดีนะคะ รหัส K9 สั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ